สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปสรุปหวยเนาะค่ะ สรุปหวยวันที่ 15 ค่ะ มื้อนี้ <coughs> เลขเดือนสกาวบ่ได้ซื้อเท่านี้เด้อค่ะ อันนี้เริ่มแรก ไปเบิ่งช่องเพิ่นเด้อค่ะ เจ๊แดงก็บ่ได้เขียนไว้หลายตัวอยู่คือกันนะ หรือมีอยู่ในนี่ก็บ่ฮู้ดอก มีอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ 1,200 บาทสำหรับครีมนะคะ 200 บาททุกคนเลยค่ะ ทั้งคนเก่าคนใหม่ แล้วก็ยาวิตามินซี แล้วก็ยาสายตา ยาแคลเซียมบำรุงกระดูกเนาะค่ะเนาะ ก็หวยเดือนสกาว เอาหวยเดือนสกาวค่ะ ตัวเด่นเพิ่นงวดแรกเนี่ยนี่ ที่แรกเลย 31 35 60 62 ค่ะ หวยเดือนสกาวเนาะ แคปหน้าจอ อันนี้หวยนครพนม เดี๋ยวถ้าเบิ่งชุดใหญ่ค่ะ อันนี้มาครั้งแรกเนาะ เน้นที่ 07 หวยแม่ชีวันค่ะ มื้อเช้าเพิ่นโทรมาบอกกันเน้นๆ เลย 97 97 ค่ะท่านผู้ชม ล่างตัวเดียว 97 ค่ะ เนาะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็คือสิเบิ่งฮู้อยู่ เพิ่นเห็นที่ 7 กับ 9 แล้วปู่มาบอกเพิ่น 79 97 แล้วก็เลขเพิ่นมีสามตัวหนึ่ง งวดนี้ซื้อง่ายค่ะท่านผู้ชมเนาะ 29 27 97 เนาะ 72 92 ประมาณนั้นล่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะท่านผู้ชม มี 307 นะ บนค่ะ บน 7007 เนาะค่ะ ล่างค่ะ 97 ตัวเดียวค่ะ เซียนหนองคาย 5 กับ 9 ค่ะ 5 มาก็ 58 56 52 9 มาก็ 95 96 92 เลขเพิ่นบ่เคยผิดเคยพลาดจักเทื่อดอกค่ะท่านผู้ชม ถ้าผิดก็ผิดนำกันเบิดทุกเซียน เลขเพิ่นสิเข้ามาตัวหนึ่งทุกงวด แต่บางงวดก็มานำกัน เช่นงวดนี้น่าจะมาด้วยกันค่ะ มีโอกาสมาด้วยกันสูงมาก 852 609 นี่ คือตัวสิมาได้ถึงสองถึงสามตัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ 856 852 ก็คือสามตัว แสดงว่า 52 กับ 56 เพิ่นตัวเด่นเด่นเนาะ 58 96 52 ตัวเด่นค่ะ พ่อพรบ้านดุงเพิ่นก็ให้ที่ 94 ค่ะ 594 194 ค่ะ ติด 9 ค่ะท่านผู้ชม 594 894 194 ค่ะ เนาะ ข้างล่างวิ่ง 2 02 07 25 เนาะค่ะเนาะ ข้างบนได้แก่ 9 กับ 0 ค่ะ ถ้า 0 มาก็จะเป็น 05 เนาะ หวยพ่อพรบ้านดุงค่ะ ไปเร็วค่ะ มามีหลาย เอาในคลิปเดียวเลยค่ะ เจ๊แดงก็ไม่มีเวลาด้วย ว่าไม่ว่างด้วย หวยตารางคุณเอกชัยค่ะ เน้นมาที่ 97 96 นะคะ เน้นมาใหม่ 96 97 กลับตัวนำค่ะ 96 97 เพิ่นเน้นมา 19 39 นี่เพิ่นเน้นมาสองตัวนี้เนาะ สี่ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เน้นมาใหม่ บ่ได้ลงคลิปบอก เอามาบอกในคลิปสรุปหวยนี่แหละค่ะ วิ่งบน 9 ค่ะ 9 ดับหลัก 10 แต่ว่าล่าสุดเพิ่นมาให้ 96 97 ค่ะ ตอนนั้นเพิ่นให้ 69 79 ตอนนี้ก็มา 96 97 ค่ะท่านผู้ชมนะ หวยคุณเอกชัย หวยคุณเอกชัยเด่น 8 กับ 9 ติด 6 กับ 7 86 87 69 79 นะคะ อ้าว มาหลายแล้ว 9 แล้ว ล่างเด่นที่ 5 กับ 6 ตัวติด 0 กับ 1 ค่ะ 50 60 51 61 ค่ะ นะคะ สี่ตัวนะคะเนาะ ขอให้มานะคะ 51 เนาะ อาจารย์ดาวเหนือที่เคยถูกนะคะ เพิ่นให้ถูก เจ๊แดงถูก 05 ดิ เพิ่นให้ 05 ล่าง มันไปออกบนนะเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็ 593 594 596 519 เลขสวยงามทั้งนั้นเลยค่ะ สรุปก็มี 96 94 19 แค่นั้นเนาะค่ะเนาะ 93 94 96 19 แค่นั้น มีแค่สี่ตัวเนาะค่ะเนาะ 93 94 96 19 เนาะค่ะ ข้างล่างติด 0 ค่ะ 07 08 05 04 มีโอกาสสูง งามๆ ทั้งนั้นเลย ตัวกันตัวรองก็มี 58 กับ 25 ค่ะ ถ้ามันไม่มา 0 นะ มันจะมา 58 กับ 25 ทันทีนะคะนะ หวยแม่เล็กนะคะ หวยแม่เล็ก 30 31 36 39 37 34 93 53 ติด 3 ทั้งหมดเลยค่ะ นะคะ ล่าง 94 ค่ะ 39 29 49 94 ผ่อนเสียงลงหน่อยลูก 47 14 84 74 นะคะนะ หวยแม่เล็ก เอาเสียงลงนะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย ได้แก่ 510 งวดนี้ต้องติด 5 51 58 50 59 ถ้ามาเนาะ ถ้ามา 5 เป็นหลัก 10 นะคะนะ 018 ก็เป็นได้ค่ะนะ 109 ก็เป็นได้ แต่ 01 เป็นได้บ่ค่ะ เป็นได้คือกัน นี่เด้ นี่เด้ อ้าว นี่ไงคะ 51 53 01 03 09 เป็นได้ทั้งหมดเลยนะคะเนาะ โดยเฉพาะ 15 10 17 5 อย่าว่าเด้อ ขอให้ออก 51 15 เนาะค่ะเนาะ ภาวนา หวยหลัก กทม. มีหลัก 0 หลัก 1 หลัก 3 หลัก 8 หลัก 9 หลัก 10 ก็ 06 07 05 04 16 17 15 14 36 37 35 34 86 87 85 84 96 97 95 94 หลายปานนี้ขายนาไปซื้อโลด อย่าเว้าคือคนบ่มีความคิดปานนั้นค่ะ คนเขาคิดเป็น เขาได้ 0 มาเขาก็ซื้อ 0 นั่นน่ะ มีสี่ตัว คุณก็เลือกไปสิว่าคุณจะชอบ 0 ไหน คุณก็ซื้อเอา ถ้าคุณได้ 1 มา คุณก็เลือกเอามาตัวหนึ่ง ไม่ชอบ 16 17 ชอบ 1 ไหนก็เลือกเอา เขาให้มาอย่างนั้นแล้ว มันดีแล้วค่ะ มันถูกอยู่นะในนี้นะ เขาให้เลขพี่เพิ่นคัดมาให้กะ 36 37 35 34 84 8 94 04 14 คุณไม่ชอบตัวไหนคุณก็คัดออกสิคะ มันเป็นหลักเป็นหลักอยู่แล้ว หวยไหนน่าจะมา ถ้า 5 มาก็ได้แก่ 05 15 35 85 95 แค่นั้นเนาะค่ะ มาง่ายเนาะ ถ้า 4 มาก็ 0414 ถ้า 7 มาก็ 0717 มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อธิบายให้ฟัง ไม่ใช่ว่าให้ซื้อหมดทุกตัวนะ ขายนาพ่อแม่ก็บ่มีมาซื้อหรอกค่ะ หลายปานนั้น แล้วก็หวยคุณพิชัยล้านแตก หวยคุณพิชัยบนล่าง 3 กับ 4 ค่ะ 49 47 47 49 นะคะ นี่นะ น่าจะเป็น 49 30 38 39 นะคะเนาะ แล้วก็ตรงกันกับหวย โอ้ พ่อพิชัยเพิ่นเน้นให้ตัวใดค่ะ เจ๊แดงบ่ทันได้ตาม โอ้ย ลืม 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 เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่ค่ะ เบิ่งเพชรพารวย ไปเบิ่งเพชรพารวยแล้วเพิ่นให้มาตัวใด อันนี้ถามเพชรพารวยมานะ พ่อยานี่ก็เข้ามาตลอดทั้งปีไม่มีผิด งวดนี้ให้ 3 กับ 0 ตรงกันกับพ่อพิชัย 83 93 03 40 เนาะค่ะ เอา 04 มันสิมาหลอนหลอนหลังเจ๊แดงว่า 30 ก็งามอยู่ แต่ว่าบ่ได้ซื้อเด้องวดนี้ก็ได้ พ่อใหญ่สู้บ่ได้ลงคลิปหรอกค่ะ เลขเพิ่น 128 28 82 11 แล้วก็ 50 52 81 83 เจ๊แดงซื้อตัวนี้ไว้หลาย 81 บ่ได้ซื้อ 82 ซื้ออยู่ 52 50 ซื้อไว้เบิดค่ะ หวยคุณกัลยานี้มาดูเนี่ย วิ่งล่าง 8 กับ 3 นี่ค่ะ 83 84 85 34 35 36 ข้างบน 56 902 ต้องมา 50 51 52 53 60 61 62 63 นะคะนะ อันนั้นก็สามตัว หลักร้อยก็ได้แก่ 9 ค่ะท่านผู้ชม หลักร้อย 9 นะคะเนาะ ค่ะ ปู่ 38 มื้อนั้นไปเจอกันที่วัดเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ 95 มาตัวเดียว ทีนี้เพิ่นให้ อ๋อ เพิ่นให้หลักร้อย 0 กับ 9 ถ้า 9 มาก็ 59 95 ก็ 90 เท่านั้นล่ะเพิ่นว่าเนาะ บนก็ 70 80 90 นะ ถ้า 5 มาก็ 995 590 ไปเลยเพิ่นว่า มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงบ่ได้ซื้อมั้งนี่ ซื้อแต่ 59 95 70 07 80 90 บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ หวยแม่สว่างนี่ เจ๊แดงซื้อหวยแม่สว่างทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ซื้อแต่ 05 ประมาณนั้นล่ะ หรือซื้ออยู่เนาะ อาจสิซื้ออยู่นิดหน่อย 05 นะ นอกนั้นซื้อหมดค่ะ เจ๊แดง ถามเจ๊แดงว่าซื้อหวยตัวไหน ซื้อทั้งหมดนี้เลยค่ะ แล้วก็ซื้อเจ้าอื่นด้วยนะคะ ในนี่มี 13 ตัว ซื้อเบิด ไปกลับเบิด แล้วก็ซื้อเจ้าอื่นด้วยค่ะนะ เจ๊แดงบ่ได้ซื้อน้อย แล้วก็ถึงบอกว่า บอกบ่ได้ บอกบ่ได้ว่าตัวใด มันหลายค่ะ หลาย เจ๊แดงไม่มีความชอบเป็นพิเศษนะ หวยผู้ใดเคยถืกเจ๊แดงซื้อตามเลยค่ะ เนาะ ไม่มีตัวชอบนะ หวยผู้ใดเคยออกเจ๊แดงก็สิซื้อนำผู้นั้นเนาะค่ะเนาะ อย่างหวยแม่สว่างก็ออกติดมากันมาแล้วนะ วันนี้ให้เต็มสูตรนี่เป็นชุดรอง ชุดรองเจ๊แดงก็ยังซื้อเบิดนะ เด่นที่ 14 ค่ะ เด่นที่ 14 นะคะ 714 ของเพิ่น เก้าตัว เป็น 14 ตัวพอดี แม่นบ่ 8 9 10 11 12 12 ตัว นะคะ 9 10 11 12 เจ๊แดงซื้อไว้เบิด บ่ซื้อแต่ 16 กับ 05 มั้ง นอกนั้น 61 ก็ซื้อค่ะ 50 ก็ซื้อเนาะ ขอให้ถูก 59 51 ขอให้มา 51 จะได้เฮค่ะล่ะ แล้วก็หวยคุณยิ่งยงนี่ 60 70 80 61 71 81 บนเพิ่นออกล่างในงวดก่อนนี่เนาะ บนออกล่าง ล่างออกบนเพิ่นประมาณนี้แหละ แล้วก็ 89 ล่าง ประกบ 4 5 6 48 58 68 49 59 69 เอ้า 59 69 นี่มาทุกอาจารย์ค่ะ ล็อกมีที่มานี่ ถูกทุกงวดค่ะ เฮ้ย เจ๊แดง เลขเจ๊แดงคือกันให้กันละ 07 คนก็เล่นเยอะ 17 คนก็บอกมา แต่ไม่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อเด้อแม่เด้อ 17 นั่นน่ะ เลขมา 1 อยู่ แต่อาจจะจักมา 1 หยังเด้อ 1 กับ 5 นี่มาแน่นอนเลย ค่อยถูกเบิดทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ หวยเดือนสกาวนี่เด้ เขียนไว้อยู่ ตัวหนึ่งเพิ่น 40 เด้ค่ะ 40 60 นี่เลขเพิ่นหลายตัวคือกันค่ะ ถ้าบ่ซื้อหลายตัวปานนี้มันก็บ่ถูกนะคะ หนึ่งตัวก็ 1 ใน 100 20 ตัวก็ 20 ใน 100 30 ตัวก็ 30 ใน 100 เราก็หว่านแหมันก็ถูก ถ้าบังเอิญถูกล่างถูกบนมันก็ได้เยอะค่ะ ถูกทุกทีเราก็ได้แต่ทุนหรือได้กำไรนิดหน่อยประมาณละ ถ้าถูกตัวเต็งๆ เฮาน่ะ มันถึงได้หลายนะคะเนาะ ถามว่าซื้อตัวใด บอกได้ แต่มันบางคนว่าขายไฮ่ขายนาไปซื้อโลด มาคอมเมนต์นะ เห็นอยู่คอมเมนต์บ้านเดือนสกาวนะ เขาก็ซื้ออย่างนั้น คนไม่มีเงินก็ซื้อตัวละ 5 บาท 10 บาท ไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อค่ะ คนที่เขาอยากซื้อตัวที่ชอบเขาก็มี ตัวไหนไม่ชอบเขาก็ไม่ซื้อตามค่ะ ถามว่าเราชอบตัวไหน เราชอบคุณไม่ชอบ มันก็ไม่เข้ากันไม่ได้อยู่ดี ถูกทุกงวด เห็นถูกทุกงวดทุกงวดไม่บอกเอฟซีเลย จะออกยังไง เป็นกระบุงกระตา ไม่มีแต่แค่นี้นะคะ มีเยอะกว่านี้อีกที่ซื้อน่ะ เนาะ ซื้อเป็นกระบุงกระตา บ่ถูกก็ลองไปเบิ่งให้แม่ เขาก็ลงทุนเป็นแสนสองแสนนะคะ แต่ละงวดนะ ล็อกของแท้ 13 23 26 29 69 73 66 21 เพิ่นมัก 261 กับ 78 ค่ะ 71 ก็มี 52 ก็มีนะคะ บนติด 7 กับ 1 ค่ะ ติด 7 เจ๊แดงได้มา 5 ก็มี 57 แต่ในนี้มี 57 5 กับ 7 น่าจะไม่มา เจ๊แดงได้ 5 ได้ 1 มากับ 5 มาก็เป็น 51 หรือสิเป็น 11 ของแม่ บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ ของแม่ชีเนาะ ของแม่ชีวัน 11 บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ ปู่บุญมีนี่ งวดก่อนมันก็เข้า 05 เด้ค่ะ 03 ก็เข้าเนาะ วันนี้ 2 กับ 3 1 267 เอ้ย 269 28 29 38 39 839 162 นะคะ ก็ล่างเด่นที่ 5 กับ 6 นะคะ 692 นี้ สามตัวนี้ต้องมา 15 12 61 62 นะคะ อ้าว ขอให้มา แต่ 12 ยังไม่ได้ซื้อเลย หวยคุณตะวันนะก็เข้าบ่อยไหม วันนี้ให้ 8 กับ 1 85 86 87 17 18 19 นะคะเนาะ ล่าง 83 ตัวเดียว หวยมีที่มา หวยมีที่มา 907 790 ก็ 98 38 แล้วก็ 9013 ล่าง ล่างก็ 9013 นะคะ 98 ก็ได้ 38 ก็ได้ค่ะ ข้างบนก็ 907709 ตัวเดียว หวยมีที่มานะคะ หวยพ่อพรผ่านไปแล้ว หวยผู้ใดยังบ่ทันได้ลงอีกคะ หวยอาจารย์ตัวเล็กว่ะ ยังมีอีกหลายคนอยู่ค่ะ อย่าฟ้าวไปเด้อ หวยอาจารย์ดาวเหนืองวดก่อนก็ให้มาไง นี่โค้งสุดท้ายของแกเนาะ โค้งสุดท้ายก็ 07 08 05 ข้างล่างนะคะ ข้างบนก็ 593 594 583 519 แล้วก็ 91 93 96 94 บนนะคะ โค้งสุดท้ายวิศวะ คุณวิศวะ ล่าง 07 17 27 97 เนาะ 97 ซักจะมาแฮงค่ะ เด่น 92 ค่ะ เด่น 9 ข้างบน 592 593 596 ใส่ลงไปเลยค่ะ นะ 596 บ่มีก็เป็น 593 ได้ค่ะ 592 ได้เนาะค่ะเนาะ ถ้า 6 ว่า 6 ไม่มานะ เป็นได้ทั้งหมดละค่ะ นะ ยังไม่หมดนะคะ คิดว่านะ ยังบ่เบิดเด้อ ยังบ่เบิดเด้อ ยังมีอีกค่ะ ปู่ชัยวาน ปู่ชัยวาน 1881 2882 วิ่งข้างล่าง ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวมีอีกค่ะ อาจารย์ตัวเล็กนี่ ถืกที่เขางวดก่อนเพิ่นให้ตั้งแต่ 13 เอ้ย 16 16 16 16 ทั้งนั้นเลย งวดนี้มีแต่ 93 93 83 ทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นบ่ 93 ทั้งนั้นเลย ขอให้ออกมาเนาะ 83 93 ก็ได้ ข้างล่าง 37 97 27 07 05 25 71 ขอให้ถูกล่างถูกบนเด้อค่ะเด้อ นี่หวยอาจารย์ตัวเล็กแคปหน้าจอไว้ค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ 593 583 เนาะค่ะเนาะ ข้างบนค่ะ หวยอาจารย์ศรีค่ะ 15 16 19 06 71 74 ค่ะ น่าจะเบิดบ่ เจ๊แดงว่ายังบ่เบิดเด้ หวยอาจารย์ศรีค่ะ หวยอาจารย์ศรี เจ๊แดงว่ายังบ่ทันเบิดเด้นี่ ยังอยู่อีกติ อาจารย์มหาโชติ เออ อาจารย์มหาโชติก็แม่นเด้ค่ะ แม่นเด้ หวยนครพนมนี่ไง หวยวิศวะให้ไปแล้วเนาะ อย่างนั้น นี่หวยนครพนมนี่ไง 059 ต้องมา 02 04 07 50 57 58 19 39 59 ถ้าติด 9 ก็ต้องเป็น 19 กับ 59 แน่นอนค่ะท่านผู้ชมนะ ถ้ามาด้วยกันสองตัวก็มี 59 แน่นอน นะ 59 แน่นอน แล้วก็ 50 แน่นอนค่ะ สองตัวนี้เลยเนาะ ถ้ามาด้วยกันนะ ถ้ามาด้วยกันสองตัวนี่ก็จะเป็น 50 เลยค่ะ แล้วก็จะเป็น 59 เลยค่ะเนาะ อีกตัวหนึ่งเป็น 51 อ่ะ ถ้า 1 มา ถ้า 0 มาก็จะเป็น 50 05 เลยค่ะ ถ้า 9 มาก็จะเป็น 59 95 ถ้า 1 มา มา 51 แน่นอน 552 เลขเจ๊แดงจุดธูปอยู่ศาลตาเซ่ตัวนี้เนาะ กับได้ไอ้ล้วงไห 496 คือบ่ได้ซื้อล่ะ ล้วงไห อันนี้จุดธูป 96 แหม บ่ได้ซื้อ นี่ตัวสิออกค่ะ ตัวอาจารย์ถูกทุกงวดนี่ อาจารย์มหาโชตินี่ สุดท้ายแล้วค่ะ แคปหน้าจอ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปนำกัน งวดวันที่ 16 มื้ออื่นนี่เนาะค่ะเนาะ ข้างบนได้แก่ 9 วิ่ง 9 10 ล้าน งวดก่อนวิ่ง 60 ล้านก็ถูก วิ่ง 30 ล้านก็ถูกเนาะ แล้วก็ 5 กับ 6 วิ่ง 5 ล้าน อันนี้ฉายาแล้วก็นามเปรียบเทียบเด้อค่ะ มันไม่ใช่ว่าเพิ่นจะวิ่งทั้งหมดนะคะเนาะ ก็เปรียบเหมือนว่าถ้า 9 เนี่ยต้องให้ 10 ล้าน ถ้า 5 กับ 6 เนี่ยก็ให้ 5 ล้านประมาณนั่นแหละ ผู้คอมเมนต์ผู้ปึกก็อย่าสิฟ้าวเว้าเด้อค่ะนะ ก็เน้น 95 96 06 รอง 07 97 36 ตัวเด่นเคยออกตรงๆ เลยเด้อค่ะ 72 นะ แม้งวดที่ 2 ก็ 72 27 ตัวกัน 18 58 04 งวดก่อนออกตัวกันคือ 05 เด้อค่ะ อย่าว่าเพิ่นเว้ามากแล้วก็เลขเพิ่นบ่ถูก แต่ให้เจ๊แดงมานี่ถูกทุกงวดนะคะ แล้วก็เลขวิ่ง โดยเฉพาะเลขวิ่งยิ่งเข้าทุกงวด ล่างเพิ่นก็ให้วิ่ง 9 ค่ะ วิ่ง 9 10 ล้าน ก็วิ่ง 58 5 ล้าน เอาไปเลย 59 นี่เจ๊แดงว่ามักที่สุดเลย ถ้าปีนลงมาก็สิเป็น 56 69 นะ เด่นรองก็ 79 99 89 กันก็ 58 71 31 เนาะค่ะเนาะ 71 มีโอกาสมาสูง คนให้เจ๊แดง 71 หลายคนอยู่ แต่ว่าบ่ได้ซื้อดอกค่ะเนาะ ถ้าหวยติด 1 น่าจะเป็น 15 19 เด้อค่ะเด้อ นะ ถ้าหวยติด 1 ถ้าหวยติด 0 ก็น่าจะเป็น 50 นะ คิดว่านะ คิดว่านะ 50 59 นั่นแหละ เอา แต่ว่าในนี้บ่มี 50 เนาะค่ะเนาะ 51 ก็ยังบ่มีเลย เอา 9นะ 9กับ95นี่ค่ะ เอา95ไปเลย 95ไปเลย ข้างล่างก็9ก็9 59 79ไปเลย สองตัวนี้เนาะ สองตัวนี้เลยค่ะ อย่าบอกด้วยว่า99นะ เห็นลอตเตอรี่ว่าสิจับเอา บ่จับเอา เอา ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดได้แล้วเราก็มาซื้อครีมให้เจ๊แดงเนี่ยค่ะ พอต่ออายุ พอต่ออายุคนแก่คนเฒ่า ให้กำลังใจคนเฒ่า ของสำคัญหน้าสวยใส ผุดผ่องเป็นยองใย แก่แบบมีคุณภาพ แก่แบบมีเสน่ห์ แก่แล้วมองไม่จืดเนาะค่ะเนาะ เอา ขอให้รวยๆ ซื้อครีมไปนำกันค่ะ